ดีค่ะคุณเอนทุกคนวันนี้ครีมจะบอกว่าครีมนะคะอยู่ที่ตลาดน้ําดําเนินสะดวกนั่นเองค่ะครีมจะมาดูวิถีชีวิตนะคะความเป็นอยู่สุดคลาสสิกข,ของคนกินน้ําที่นี่ค่ะว่าเขาเป็นอยู่ยังไงบ้างแล้วก็คิดว่าวันนี้ของได้รูปส,สวยๆไปเพียบเลยเมื่อกี้แอบเห็นนะคะว่ามีของกินขายด้วยใช้ายิ้มตามครีมมาเลยค่ะ หลังจากที่เรานะคะได้ไปเดินเที่ยวตลาดน้ําดําเนินสะดวกกันแบบจุใจแล้วถัดมาอีกหน่อยก็จะเป็นอาเภอวัดเพลคนั่นเองนะคะที่ครีมเนี่ยได้ข่าวมาว่าเขามีโรงพยาบาลค่ะที่เป็นต้นแบบของการประหยัดพลังงานแถมย่งใช้พลังงานสะอาดอีกด้วยค่ะน่าสนใจใช่ไหมถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะเอาละค่ะทุกคนตอนนี้นะคะครีมก็เข้ามาในโรงพยาบาลแล้วแล้วก็เจอคุณหมอนหนึ่งแล้วก็คุณมอนนะสวัสดีค่ะสวัสดีครับ คือว่าหลักๆเลยนะคะครีมได้ยินมาว่าโรงพยาบาลวัดเพ็งเนี่ยขึ้นชื่อในเรื่องของการประหยัดพลังงานวันนี้ครีมก็ได้อยากจะมาดูแล้วก็ให้คุณหมอทั้งสองเนี่ยพาครีมนําแล้วก็พาเพื่อนๆเนี่ยดูว่าแอ่โรงพยาบาลแห่งน,นี้ประหยัดพลังงานยังไง้างได,ได้ไหมคะยินดีมากเลยครับที่นี่คือจุดแรกเลยคบน้องครีมที่ผมจะพามาชมนะครับนั่นก็คือ Solar โซล่าทิวบ์นะครับโ,โซลา่าทิวบ์ใช่แล้วขออนุญาตอธิบายนิดนึงแล้วกันนะครับว่าโซล่าทิวบ์เนี่ย เป็นระบบเลนส์นะครับแล้วก็ท่อนำแสงที่รับแสงจากพระอาทิตย์เนี่ยเข้าสู่ตัวอาคารโดยตรงเลยเรียกได้ว่าพลังงานทั้งหมดเนี่ย100%มาจากธรรมชาตินั่นเองและอย่างนี้คิมอยากทราบว่าถ้าสมมติตอนกลางคืนล่ะคะ มันแบบสว่างอยู่หรือเปล่าหรือ,รอมันกักเก็บพลังงานหรืออะไรระบบนี้ก็จะมีการสํารองพลังงานเอาไว<ช>้นะครับแม้ว่าตอนกลางคืนก็จะมีแสงสว่างนะครับแต่อาจจะเข้มน้อยกว่าช่วงที่พระอาทิตย์กำลังทําง,งานนั่นเองนะและนี่ก็คือจุดที่2ครับน้องครีมก็คือบริเวณห้องพระ<ช>ที่เราใช้ LED นะครับเพราะว่าเรากําหนดเป้าหมายของเราว่าเราจะใช้ LED ร100%นะ ตอนนี้นะครับเราก็จะพามาชมนวัตกรรมเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลของเราเนี่ยช่วยกันคิดคนขึ้นนั่นก็คือนี่เลยครับสวิตช์ไฟกระตุกครับผมอันนี้เหรอคะใช่แล้วครับสงสัยใช่ไหมว่าคือ <laughs> อะไรสามารถเปิดปิดผ่านการกระตุกได้เลยนะ แบบนี้ถ้าตรงไหนที่เราจะเปิดเราจะปิดเวลาเราใช้งานไม่ใช้งานเราก็ปิดเฉพาะจุดช่วยประหยัดพลังงานไปได้ในตัวเลยะะอีกหนึ่งไฮไลท์ของโรงพยาบาลวัดเพลงนั่นก็คือแผงโซล่าเซลล์นั่นเองแผงโซล่าเซลล์เนี่ยก็สามารถที่จะเป็นหน่วยจ่ายไฟสำรองไฟในโรงพยาบาลวัดเพลงของเราเนี่ยสามารถใช้พลังงานไฟฟ้าได้อย่างมีประสิทธิภาพนั่นเองนะครับ ก่อนที่เราจะทํากิจกรรมแบบนี้นะครับค่าไฟของโรงพยาบาลวัดเพลงเป็นตัวเลขกลมๆเนี่ยอยู่ที่ประมาณ1นึ0 0แสนบาทต่อเดือนอนะครับรและหลังจากที่เราได้ใช้กิจกรรมโดยใช้หลัก3 p เนาะ,ะ People Place แล้วก็ Process <อ>นะครับมาใช้ในเรื่องของการอนุรักพลังงานค่าไฟของเราค่อยๆลดลงครับ เฉลี่ยแล้วก็ประมาณ1นึ่งบาทต่อเดือนก็เทียบเท่าประมาณ10%ค่ะคือครีมจะบอกว่าครีมมาโรงพยาบาลแห่งนี้นะคะโรงพยาบาลวัดเพลงรู้สึกว่าประทับใจมากเพราะว่าเพื่อนๆลองสังเกตดูนะว่าบางอย่างเนี่ยมันเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆ<ช>แต่ว่ามันสามารถที่จะทําประโยชน์กับเราได้ทั้งลดค่าใช้จ่ายช่วยประเทศชาติด้วยในการประหยัดพลังงานต่างๆขอบคุณมากๆเลยนะคะยินดีครัขอบคุณมากครับ ะคะคิมก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กดซีฟเฟิร์ให้คลิมกันด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดทุกความสนุกที่คลิมจะนำมาฝากในตอนต่อๆไปค่ะวันนี้คลิมไปแล้วนะคะบ๊ายบาย